ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ วิธีแก้ไม้ที่จะเอาไปทำท้องเรือนะครับ ก็ ก่อนที่เราจะประกอบเรือเนี่ย ก่อนอื่นอ่ะเราก็มาเตรียมไม้ไว้ก่อน แต่ทีเนี้ย ไม้ที่เราเตรียมไว้เนี่ย โดยเฉพาะไม้ท้องเรือเนี่ย เราต้องเอามาตีเส้นแบ่งครึ่ง นะครับ เพื่อที่จะวางบล็อก แต่ว่าไม้ที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันโค้งนะครับนี่เราก็จะมาแก้ ตีเส้นให้มันได้ระหว่างกลางนะครับ แบ่งครึ่งให้ได้ระหว่างกลาง โดยที่ไม้มันโค้งเนี่ย เราจะมีวิธีแก้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับผม อันดับแรกนะครับพอเราได้ไม้มาอย่างนี้นะครับ เราก็มาเช็คดูก่อนว่าไม้มันโค้งเท่าไหร่นะครับ โดยการใช้เส้นนะครับ วัดจาก มุมไม้ทั้งสองด้านนะครับ จากหัวไปหาท้ายเลยนะครับ แล้วก็ดูเส้นนะครับ เส้นที่เราดึงเนี่ยว่ามันห่างจากไม้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ห่างประมาณเซนหนึ่งนะครับ อันนี้วิธีแก้ ที่เราจะวางบล็อก นะครับวางบล็อกใส่บล็อกเนี่ยครับ ให้มาได้กึ่งกลาง โดยที่เราไม่ต้องมาตัดต่อใหม่นะครับ ตรงที่มันโค้งนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ต่อไปเราก็มาวัด ส่วนที่เราจะวางบล็อกนะครับ ว่าเราจะเอา บล็อกวางไว้ตรงไหนนะครับ นี่ ความยาวที่ใส่บล็อกเนี่ยแล้วแต่ คนทำนะครับว่า จะเอาเรือทรงแบบไหน ความกว้างที่สุดของเรืออยู่ช่วงไหน ก็เอาบล็อกไว้ช่วงนั้นนะ นี่ครับนี่คือบล็อกที่เราจะใส่นะครับ พอหลังจากเราขีด อันนี้ครับขีดตรงที่ว่าเราจะวางบล็อกใส่บล็อกแล้วนะครับ ในวิธีการแบ่งครึ่งเนี่ยบางคนเขาก็จะ วัดแบ่งครึ่งช่วงปลายไม้ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ ขึงแนวตีเส้น ถ้าทำอย่างนั้นนะครับไอ้ ตรงกลางเนี่ยตรงที่เราจะวางบล็อกเนี่ย พอไม้มันโค้งอยู่ใช่ป่ะเส้นที่เราตีตรงหัวท้ายเนี่ยมันก็จะได้กึ่งกลางเฉพาะหัวท้าย แต่ไม้มันโค้งที่ตรงกลางมันก็จะไม่เท่ากัน ก็จะมีเล็กข้างใหญ่ข้าง นี่พอเราวางบล็อกไปเนี่ยบล็อกมันก็จะไม่ได้กึ่งกลาง บางทีไม้ข้างเรือที่เราวางไปมันก็จะหลุดนะครับ ทีนี้เราก็มีวิธีแก้โดยการ วัดแบ่งครึ่ง ตรงที่เรา จะวางบล็อกเลย นะครับ วัดแบ่งครึ่งไม้เลย ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้อันนี้หลักเต้านะครับ มาตีเส้น โดยที่เราไม่ต้อง มาร์กแบ่งครึ่งหัวท้ายครับ เอาตรงกลางตรงที่เราใส่บล็อก แล้วเราก็ ตีเส้น อันนี้วิธีหาแนวกึ่งกลาง เราก็จะดูอีตรงกลางให้ตรง ส่วนตรงหัวน่ะ ส่วนตรงปลายไม้ทั้งสองด้านเนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ตรงปลายไม้ทั้งสองด้านนะครับ ตรงนี้อาจจะไม่เห็นด้านเดียว เราก็จะขยับ ใช้วิธีขยับไปขยับมา ขยับ ให้เส้นที่เราจะตีเต้าเนี่ยครับ เส้นเต้าเนี่ยเอามากงกึ่งกลางที่เราหาตำแหน่งกึ่งกลางไว้นะครับ โดยที่ไม่ให้ตรงปลายไม้เนี่ยเส้นมันอยู่ ริมจนเกินไปนะครับ แต่มันอาจจะไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร เพราะว่า ตรงปลายไม้ท้องเรือเนี่ย เวลาไม้ข้างเรือมันมาประจบกันเนี่ย มันจะใช้พื้นที่น้อยกว่าตรงกลางที่เป็นบล็อกที่เราใช้พื้นที่เยอะกว่าครับ เราก็ใช้วิธีขยับ หาแนวเอา ครับพอได้แล้วเราก็ตี ที่ตรงปลายนี่ไม่ค่อยติดเดี๋ยวผมใช้วิธี ทาบไม้บรรทัดและขีดออกไปนะครับ นี่ครับตีเส้นเสร็จแล้วนะครับ ไม้มันจะโค้งแต่เส้นมันจะตรงนะครับมันจะได้ศูนย์ ซึ่งเส้นมันตรงมันจะไม่ได้ศูนย์กลางช่วงปลายไม้ทั้งสองด้านนะครับแต่มันจะได้ศูนย์กลางระหว่างตรงที่เราวางบล็อกนะครับ ที่ตรงปลายเนี่ยมันก็จะไปเท่ากันแต่ว่ามันไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเราไม้ตรงช่วงหัวเรือกับท้ายเรือเนี่ยมันต้องบีบมาหากันมันก็จะมีพื้นที่พอสำหรับวางไม้ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวผมจะวางบล็อกให้ดู นี่ครับผมใส่บล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกัน นี่ครับ อันนี้พอวางบล็อกแล้วนะครับเส้นนี้เป็นเส้นตรงที่ได้กึ่งกลางระหว่างตรงที่ใส่บล็อกนะครับส่วนบล็อกก็จะมีเส้นกึ่งกลางของตัวบล็อกไว้นะครับ เราก็ทำให้เส้นนี้มันตรงกันนะครับ แล้วด้านข้างบล็อกนะครับ ด้านข้างบล็อกเนี่ย มันก็จะเหลือพื้นที่ ที่เราจะไม้ข้างเรือมาใส่นะครับ มันก็จะพอมันก็จะเต็มไปนะครับส่วนอีตรงปลายเนี่ยที่มันไม่ตรงกลางเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปห่วงว่าไม้ข้างเรือเราจะวางไม่ได้นะครับเพราะว่า มันใช้พื้นที่น้อยนะครับตรงหัวเรือกับท้ายเรือมันใช้พื้นที่น้อยเราไม่จำเป็นต้องเอามาไว้กึ่งกลาง ครับ แต่อีตรงบล็อกเนี่ย มันจะเป็นท้องเรือที่ช่วงกว้าง ไม้ท้องเรือไอ้ไม้ด้านข้างเรือเนี่ยที่เราเอามาใส่เนี่ยมันจะพอดีมันจะ แล้วมันก็จะค่อยๆเดียวไปหาช่วงปลายมันก็จะทำให้ไม้พอดี ส่วนไม้โค้งมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเราแก้ได้โดยวิธีนี้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปตัดแล้วก็เอามาต่อใหม่อะไรให้มันยุ่งยากนะครับ เนี่ยครับก็เป็นวิธีแก้ ไม้โค้งไม้ท้องเรือที่มันโค้งครับเวลาเราจะวางบล็อก ก็ใช้วิธีนี้เอานะครับผม ครับผม คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับขอบคุณครับ